สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามนะคะ มีพี่ๆแล้วก็น้องๆแฟนเพจของนิต้าเองนะคะ ถามเข้ามาว่าควรทานวันละกี่เม็ดแล้วก็ทานเวลาไหนนะคะ บอกเลยนะคะน้องคอร์เซ่นะคะ ควรทานเป็นหลังอาหารเช้านะคะ ถ้า 1 เม็ดนะคะ คือลองไปก่อนนะคะ 1 เม็ดถ้า 1 เม็ดยังคุมหิวไม่ได้ยังมีอาการหิวอยู่นะคะ ก็สามารถทานไปเลยนะคะ 2 เม็ดบอกเลยว่า 2 เม็ดคุมหิวอยู่ระหว่างวันคือดีมากนะคะ แต่อาการคือจะมีอาการที่คอแห้งกินน้ำบ่อยอันนี้เป็นอาการที่ปกตินะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ถ้าจะให้น้ำหนักลดเร็วนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเนาะช่วงเย็น หรือใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถคุมอาหารเป็นช่วงเย็นแต่ตอนเช้ากับตอนเที่ยงนะคะ สามารถทานได้ปกติค่ะ ตอนนี้นะคะร้านเรานะคะโปรนะคะเป็นโปรส่งฟรีนะคะ ทุกบ้านตั้งแต่กล่องแรกนะคะ หรือใครที่จะลองทานคู่จิ้นนะคะคู่จิ้นบอกเลยว่าน้ำหนักลดเร็วมากนะคะกรุบกริบมากนะคะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มแน่นอนนะคะ เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากลดหุ่นใครที่โยโย่มาจากยาตัวอื่นใครที่ดื้อยามากๆนะคะ ให้มาลองทานคอร์เซ่หรือว่าน้องดีท็อกดูนะคะ บอกเลยว่าลดแน่นอนค่ะ